เคยไหม รู้สึกเหมือนทุกอย่างพังทลายลงตรงหน้า ผมเข้าใจดีเลยครับ ช่วงเวลาที่ชีวิตเหมือนจะไม่มีทางออก มันมืดมนจนเราแทบไม่อยากทำอะไร แต่ฟังนะ ต่อให้ล้มละลาย มันก็ไม่ใช่จุดจบของชีวิต ผมมี 3 วิธีเริ่มต้นใหม่มาฝากครับ 1. สำรวจทรัพย์สินที่เหลืออยู่ มองหาโอกาสเล็กๆ ที่เราอาจจะมองข้ามไป 2. เรียนรู้จากความผิดพลาด มองมันเป็นบทเรียนราคาแพง อย่าจมอยู่กับอดีต 3. เริ่มต้นใหม่ด้วยเป้าหมายที่ชัดเจน กำหนดเป้าหมายเล็กๆ แล้วค่อยๆทำให้สำเร็จ เพื่อนผมคนหนึ่งเคยล้มละลาย เขาก็รู้สึกแย่มากๆตอนนั้น ตอนนั้นเขาโทรมาหาผม ร้องไห้เสียใจ ผมบอกเขาว่า นายเก่งอยู่แล้ว เริ่มใหม่ได้เสมอ ตอนนี้เขากลับมายืนได้แล้วครับ แถมยังแข็งแกร่งกว่าเดิมอีกด้วย อย่าท้อแท้ครับ ทุกคนมีโอกาสเริ่มต้นใหม่เสมอ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ